นิทานลูกส้มสวัสดีค่ะ ขอนำเสนอนิทานเรื่อง ธิดานำบุญ กาลครั้งหนึ่ง มีหมู่บ้านคนชราแห่งหนึ่ง ซึ่งหมู่บ้านนี้นั้น ไม่มีลูกเด็กเล็กแดง และไม่มีคนวัยกลางคนเลย วันหนึ่ง จุดศูนย์กลางของหมู่บ้าน ก็ได้มีจุดจุดหนึ่ง ที่พวกคนชรานั้นชอบมาทำพิธี จะเป็นพิธีที่สามารถทำให้พวกเขานั้นมีอายุที่ยืนได้เป็นร้อยร้อยปี วันหนึ่ง ในช่วงค่ำคืนที่มืดสนิท ดวงจันทร์มีถึง2ดวง ปรากฏการณ์นี้ไม่มีและไม่มีใครเคยรู้จักพบเจอมาก่อน ทันทีที่ชายหญิงแก่ชราออกมาดู ก็ต่างพากันประหลาดใจ และตื่นเต้นกันน้อยใหญ่ ทันใดนั้นเอง ดวงจันทร์ที่อยู่เคียงคู่หนึ่งดวง ก็ล่วงหล่นลงมาสู่พื้นดิน ที่จุดศูนย์กลางของหมู่บ้านแห่งนี้ ได้กำเนิดเด็กน้อยทารกเพศหญิง ที่ตกลงมาจากท้องฟ้า ชาวบ้านจึงเรียกว่าลูกเทวดามาเกิด แล้วก็ได้มีชาวบ้านถกเถียงกัน เพราะไม่มีใครที่จะอยากรับเลี้ยงดูเด็กน้อย จนมาในวันสุดท้าย ได้มีหญิงชราที่ยากจนที่สุดในชุมชนแห่งนี้ จึงอาสารับเลี้ยงดูหนูน้อยไว้ ตั้งแต่บัดนั้น เจ้าหนูน้อยก็ได้อยู่กระท่อมหลังเก่าๆ มีแต่รูรั่ว ไม้ผุพัง แต่ถึงอย่างไรอย่างนั้น หนูน้อยผู้นี้แทบจะไม่ต้องกินข้าว และอาหารเลยก็ว่าได้ เขากำเนิดมา โดยที่ไม่ให้หญิงชรายากจนผู้นี้ต้องลำบากเลย เพราะไม่ต้องคอยป้อนข้าวป้อนน้ำให้แก่เจ้าหนูน้อยได้กิน จนในเวลาต่อมา เด็กน้อยก็โตเป็นสาว ผิวพรรณของเธอนั้นสว่างเปล่งประกาย ไม่ว่าจะอยู่จุดไหนของมุมมืด ก็สามารถมองเห็นได้ เพราะเธอมีผิวที่เปล่งประกาย ที่ชีวิตเธอนั้นอยู่ได้ทุกวันนี้โดยที่ไม่ต้องกินอาหาร เพราะในช่วงที่เธอกำเนิดขึ้นมานั้น ได้มีน้ำเต้าผูกติดกับร่างของเธอมาตั้งแต่แบบเบาะ เธอจึงได้ดื่มกินน้ำทิพย์จากน้ำเต้านั้น จนทำให้เธอมีชีวิตที่เติบใหญ่และเติบโตได้ถึงทุกวันนี้ โดยที่ไม่ต้องกินอาหารหรือกินอะไรทั้งสิ้น เป็นที่น่าประหลาดใจ เมื่อหญิงสาวโตขึ้น เธอก็ไม่รู้ตัวเลยว่า ตัวเธอนั้นมีวิชาติดตัวมาจากบนสวรรค์ เมื่อก่อนเธอนั้นเป็นเทพธิดาผู้มีฤทธิ์ จึงถูกส่งลงมาให้มาช่วยหญิงชราที่ยากจนผู้นี้ เพราะหญิงชราผู้นี้นั้น เมื่อแต่ปางก่อน เธอนั้นคือพระมารดาของนางที่เคยอยู่บนสวงสวรรค์นั่นเอง แต่พระมารดานั้นทำผิดกฎอย่างมหันต์จึงได้เกิดมาเป็นมนุษย์ที่ยากจนที่สุดในชุมชนแห่งนี้นั่นเอง เมื่อหญิงชราได้เกิดเป็นมนุษย์และมาอยู่ในชุมชนนี้ เธอหมั่นสร้างแต่คุณงามความดี องค์เทพจึงส่งธิดาเพื่อให้มาช่วยชุบชีวิต ความเป็นอยู่ของพระมารดานางให้กลับมามีความสุขและมั่งมีอีกครั้ง และหญิงชราผู้นี้ เธอมีนามว่ายายกำปอง เธอตั้งชื่อเจ้าหนูน้อย ที่ตอนนี้ได้โตเป็นสาวแล้ว นางมีนามว่านางบุญ ยายกำปองเลี้ยงดูมาจนเติบใหญ่ เป็นสาว โดยที่แกนั้นไม่เคยลำบากอะไรเลยสักครั้ง เจ้าหนูน้อยทารกตั้งแต่วันแรกนั้น ที่กำเนิดมาก็คลืบคลาน แถมยังหยิบน้ำทิพย์จากน้ำเต้าดื่มกินเองจนเติบใหญ่ แล้วเธอก็ไม่กินอาหารดังเช่นมนุษย์ แถมยังกินเลยไม่เป็นสักอย่าง แต่ถ้าหากวันใด ขวดน้ำเต้านี้หายไปแล้วล่ะก็ ชีวิตเธอนั้นก็ไม่รู้จะเป็นเช่นไรเหมือนกัน เพราะฉะนั้น ยายกำปอง ผู้เป็นแม่จึงนำเถาวัลย์ที่เหนียวแน่น มาถักทอแบบพิเศษ ผูกติดกับลำตัวนางเอาไว้ เพราะกลัวว่าหากวันใดน้ำเต้าหายไป ลูกของตนอาจจะต้องตายจาก ด้วยความรักและความผูกพัน ต่อให้ไม่ใช่สายใยลูกแท้ๆ แต่ยายกำปองนั้นก็เลี้ยงเธอมาจนเติบใหญ่ถึงทุกวันนี้ และไม่เคยคิดไม่เคยฝันเลยว่า นางบุญนั้นจะถูกส่งลงมา เพื่อให้มาช่วยให้นางกำปองมีชีวิตที่ดีขึ้น ระหว่างที่นางกำปองนั้น ถูกชาวบ้านกลั่นแกล้ง โดยที่ไม่แบ่งปันน้ำจากบ่อของหมู่บ้าน มาให้แกได้อยู่ได้กิน แถมตอนนี้นั้น บ้านของเธอก็ไม่เหลือน้ำสักหยด นางบุญเห็นอกเห็นใจผู้เป็นมารดา เมื่อเห็นน้ำตาหนึ่งหยดของนางกำปองนั้น นางบุญก็ทนไม่ไหว เธอจึงตัดสินใจยกมือพนมขึ้น พร้อมกับมือทั้งสองข้างประคองน้ำเต้านี้ไว้ ทันใดนั้นเอง เธอจึงหยดน้ำทิพย์จากน้ำเต้าลงพื้น ที่เป็นที่ว่างติดกับข้างบ้านของนางกำปอง และไม่นานทันใดนั้น ก็เกิดบ่อน้ำอย่างอัศจรรย์ และนี่ก็คือบ่อน้ำทิพย์ ที่น้ำนั้นไม่มีวันแห้งขอดและหมดลงไปได้ ตั้งแต่บัดนั้น ยายกำปองก็ไม่เคยอดอยากเรื่องน้ำ และเธอก็มีให้ดื่มกิน แถมยังได้ดื่มกินน้ำทิพย์ จึงทำให้ยายกำปองนั้น มีผิวพรรณรูปร่างที่เปล่งปลั่ง และจากนั้นผิวของเธอที่เหี่ยวย่นและแก่ชรา ก็กลับมาเต่งตึงดุจสาววัยแรกรุ่น เป็นที่น่าประหลาดใจของคนในชุมชนยิ่งนัก แม้แต่ตัวนางกำปองเองก็ยังตกใจกับใบหน้าของตน และผิวพรรณที่เต่งตึง ดุจดังสาวเช่นนี้ นางบุญ เธอดีใจเป็นอย่างมาก ที่เห็นแม่มีผิวพรรณที่สวยงาม และเปล่งปลั่งขนาดนี้ ไม่ต่างอะไรจากตน ต่อมาก็ได้มีชาวบ้านพากันอิจฉาในความงามของยายกำปอง ถึงจะแก่ชรามีอายุเกือบ100 ปีแล้ว แต่ผิวพรรณของเธอดุจดังสาววัยแรกรุ่น ชาวบ้านที่พบเห็นก็ต่างพากันอิจฉาตาร้อน เพราะทุกคนในชุมชนนี้มีแต่คนแก่ชรา จึงพากันกลั่นแกล้งยายกำปองไม่จบไม่สิ้น ไม่มีบ้านใดค้าขายอาหารข้าวปลาให้แก่ยายกำปองอีกเลย นั่นเป็นเพราะว่าความอิจฉาตาร้อน นางบุญเมื่อเห็นแม่ตนนั้นถูกกลั่นแกล้งอีกครั้ง เธอจึงตั้งจิตอธิษฐานอีกคราว่า ฉันขอให้แม่กำปองของฉัน มีที่ดินจนสุดลูกหูลูกตา แล้วมีต้นข้าวที่งอกอุดมสมบูรณ์ มีบ่อน้ำที่กว้างใหญ่ และมีเงินทองมากองตรงหน้า เพื่อให้แม่ของฉันได้มีชีวิตที่สุขสบาย นับตั้งแต่บัดนี้ไปเทิน ไม่นาน คำอธิษฐานของนางบุญนั้นก็ปรากฏ แผ่นดินในชุมชนสะเทือนขยับขยาย แล้วจู่ๆก็เกิดปาฏิหาริย์ เป็นที่นาที่มีคันดินกั้น ขอบเขตดินแดนที่ใหญ่และกว้างขวางของยายกำปอง มีบ่อที่กว้าง มีต้นข้าวออกรวงสวยงาม ให้ยายกำปองนั้นได้มีอยู่มีกิน พร้อมกับมีเงินทองมากองตรงหน้า จากนางกำปองที่ยากจน เสื้อผ้าขาดรุ่ย ก็กลายเป็นมีเครื่องนุ่งห่มกายที่สวยงามสีสดใส รวมถึงมีแก้วแหวนเงินทองรายล้อมตัว อย่างอัศจรรย์ใจ ชาวบ้านยิ่งประหลาดใจยิ่งนัก ยิ่งเห็นแล้วก็ยิ่งอิจฉากันน้อยใหญ่ ต่างพากันพูดนินทาว่ากันไป
ต้องเป็นเพราะนางเด็กคนนั้นแน่ๆ ที่นางกำปองรับเลี้ยงดู จึงทำให้นางกำปองนั้น มีชีวิตที่สุขสบาย ร่ำรวยขึ้นถึงเพียงนี้
ชาวบ้านจึงวางแผนการว่าจะรวมตัวกันรักพานางบุญ แล้วบังคับให้นางนั้นเสกให้พวกตนร่ำรวยดุจดังยายกำปอง แต่เมื่อชาวบ้านมาถึง กะว่าจะเตรียมแผนการเพื่อลักพาตัวนางบุญ ก็พบว่า ไม่ต้องลักพาตัวฉันหรอกนะจ๊ะ ท่านคิดหรือว่าการที่จะทำเช่นนี้ จะทำให้พวกท่านร่ำรวยดุจดั่งแม่กำปองได้จริง
มันก็ต้องแน่อยู่แล้ว ถ้าหากไม่ใช่เพราะเจ้านางบุญ แล้วนางกำปองจะร่ำรวยได้อย่างไร
นางบุญจึงถามชาวบ้านว่าต้องการอะไร แต่เธอรู้อยู่แล้วว่า เรื่องที่เกิดขึ้นนั้นมันไม่ใช่เพราะเธอ เป็นเพราะองค์เทพที่อยู่บนสวรรค์ ผู้เป็นบิดาของนางต่างหาก ที่เป็นผู้ประทานพร เธอเพียงแค่นำส่งบุญให้แก่แม่กำปองก็เท่านั้น เธอสามารถอธิษฐานให้แก่ชาวบ้านได้เพื่อนำส่งบุญไปถึงแด่องค์เทพ ผู้เป็นบิดาของตนอยู่บนสวงสวรรค์ ทันทีที่ชาวบ้านขอ แต่ชาวบ้านพวกนี้กลับเป็นผู้ไม่มีบุญ คอยแต่แก่งแย่งชิงดีชิงเด่น และอิจฉาผู้อื่น อยากได้อยากมีโดยไม่สร้างบุญสุนทาน จึงบังคับให้นางบุญนั้นอธิษฐานให้แก่ตนเอง ทันทีที่เธออธิษฐานตามคำขอให้แก่ชาวบ้าน เรื่องกับตาลปัตร มีชาวบ้านผู้หนึ่งขอเงินขอทองให้ตนเองมีมากมายก่ายกอง ทันทีที่นางบุญอธิษฐานให้ เงินทองที่คนคนนี้มีนั้น ก็เริ่มล่อยหลอจนหมดสิ้นไป นั่นเป็นเพราะเขาเคยทำผิด คิดไม่ดี ได้เงินมาอย่างไม่ถูกต้อง คนที่สอง ขอให้ตนนั้น มีที่นาเหมือนยายกำปอง ทั้งที่ตนนั้นก็มีที่นาอยู่แล้ว แต่ก็ยังโลภมาก อยากได้อยากมีเพิ่มอีก เมื่อเธออธิษฐานให้เสร็จสิ้นเรียบร้อย ข้าวที่เธอมีอยู่ในนา ก็กลับเหี่ยวเฉาจนตายหมด มันเป็นเพราะว่าเธอเคยทำบาปทำกรรมต่อสัตว์ แม้กระทั่งหมาแมว เธอยังเคยใช้ไม้ทำร้ายพวกมัน และสัตว์ต่างๆ ทรมานพวกมันปางตาย คำอธิษฐานของเธอนั้นจึงกลับตาลปัตรเช่นนี้ คนที่สาม ทั้งที่เห็นอยู่ว่าสองคนอธิษฐานแล้วเป็นอย่างไร ผลกลับไม่มีชีวิตที่ดีขึ้น แต่ด้วยความโลภเขาจึงมั่นใจว่าตนนั้นเป็นคนดีอย่างมาก ทันทีที่ขอให้นางบุญอธิษฐาน นางบุญก็ได้อธิษฐานว่า ขอให้เขานั้นได้มีรูปร่างที่สวยดุจดังนางบุญ เธอจึงอธิษฐานตามดังกล่าวที่ขอไว้ ทันทีที่อธิษฐานเสร็จสิ้นเรียบร้อย หญิงผู้นั้นก็ยิ่งมีรูปร่างที่เหี่ยวเฉาและแก่ชรา ผิวหนังแทบหย่อนยานเกือบจะถึงพื้น กลายเป็นผู้เฒ่าผู้แก่ที่อาวุโสที่สุดในชุมชนนี้เลยก็ว่าได้ ส่วนชาวบ้านที่เหลือเมื่อเห็นเช่นนั้น จึงไม่มีใครผู้ใดกล้าที่จะอธิษฐานขอพรอีกเลย
พวกข้าไม่เอาแล้ว กลัวเหลือเกิน เพราะพวกข้าไม่รู้เหมือนกันว่า ตัวพวกข้านั้นเป็นคนดีจริงหรือไม่ พวกเราเข้าใจแล้ว นางกำปองแกเป็นคนดีจริงๆ เพราะนางกำปองนั้นเป็นคนไม่เคยคิดไม่ดีต่อใคร ถึงใครจะคิดร้ายต่อเธอ เธอก็ไม่เคยอาฆาตแค้นพยาบาท หรือคิดอยากจะเบียดเบียนผู้อื่น แม้กระทั่งชีวิตคนและชีวิตสัตว์ก็ตาม อีกทั้งการพูดการจาของนางกำปอง แกก็เป็นคนคิดดีพูดดีทำดี ทำแต่กุศลกรรม ไม่เคยทำอกุศลต่อใคร เธอจึงได้รับพรอันประเสริฐนั่นเอง ใช่ไหม
ตั้งแต่บัดนั้น ชาวบ้านก็ต่างพากันขอความช่วยเหลือกับนางกำปอง ตัวเธอนั้นก็แบ่งปันข้าว และแบ่งที่นาให้ผู้คนได้ทำอยู่ทำกิน รวมถึงแบ่งน้ำทิพย์ในบ่อที่มีอยู่ให้ชาวบ้าน ชาวบ้านที่ได้กินได้ใช้จากบ่อน้ำทิพย์แห่งนี้ เพราะนางกำปองรู้ว่า หากคนเรานั้นอดอยากอดน้ำก็อาจจะตายได้ เธอรู้ว่าน้ำทิพย์บ่อนี้ไม่มีวันแห้งขอด จึงได้แบ่งปันเพื่อแผ่ให้แก่ผู้อื่นได้กิน เมื่อองค์เทพที่อยู่บนสวงสวรรค์ผู้ประทานพร เห็นนางกำปองนั้นได้ทำดี สมควรแก่ได้รับพรดีๆอีก ท่านจึงประทานบ้านหลังใหญ่โตโอ่อ่า ที่มีเหล่าบรรดาข้าทาสบริวารหลายสิบคน ให้แก่นางกำปอง ตั้งแต่บัดนั้น ชุมชนแห่งนี้ก็ได้มีหนุ่มสาว มีหญิงชาย เป็นรุ่นน้อยรุ่นใหญ่ เข้ามาอยู่ในชุมชนคอยดูแลปรนนิบัตินางกำปอง ให้ได้อยู่อย่างสุขสบาย และตั้งแต่บัดนั้นมา เหล่าข้าทาสบริวารของนางกำปอง ก็ได้ออกลูกออกหลาน และก็ทำให้ชุมชนแห่งนี้ไม่เหงาอีกต่อไป แถมยังมีลูกเด็กเล็กแดง เด็กน้อยวิ่งเล่นทั้งชุมชน ขยายแตกออกลูกออกหลานกันเพิ่มขึ้น ส่วนนางกำปองเองกับนางบุญผู้เป็นลูกสาว ก็ได้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข โดยที่ไม่มีใครนั้นคิดจะมาเบียดเบียนทั้งสองอีกเลย เพราะทั้งสองต่อให้ชาวบ้านไม่มาขอความช่วยเหลือ ทั้งคู่ก็แจกจ่ายและแบ่งปันอาหารการกิน รวมถึงบ่อน้ำทิพย์ให้แก่ทุกคนตั้งแต่บัดนั้น ชาวบ้านทั้งสามคนที่เคยโลภมาก อยากได้รับพร จึงได้รับผลกรรมที่ตนเคยกระทำ เขาจึงเปลี่ยนแปลงตนเอง จากเป็นคนคิดทำสิ่งไม่ดี หันมาเอาเยี่ยงอย่างตามนางกำปอง เปลี่ยนไปจากที่เป็นคนอคติต่อผู้อื่นและโลภมากอยากได้อยากมี และอยากได้ข้าวของของผู้อื่น จนทำให้พวกเขานั้นหันกลับมาคิดดี พูดดีทำดี และเป็นคนดียิ่งขึ้น ทันทีที่พวกเขานั้นคิดกลับตัวกลับใจและทำได้ ในเวลาต่อมาไม่นาน หญิงคนแรกที่ขอพรให้ตนนั้นมีเงินมีทอง และเงินทองนั้นที่หมดไปตอนแรก ก็เริ่มกลับมามีเงินมีทองเพิ่มขึ้นอีกครั้ง ส่วนคนที่สองขอให้ตนมีที่นาเพิ่มขึ้น และมีข้าวที่มาก จากเดิมที่ตนมีอยู่แล้ว จึงทำให้นาของพวกตนนั้นมีข้าวที่แห้งตาย ก็เริ่มกลับมามีข้าวที่งอกเงยขึ้น และอุดมสมบูรณ์เพิ่มขึ้นอีกครั้ง ส่วนคนที่สามที่เคยขอพรให้มีรูปร่าง ผิวพรรณงดงามดุจดั่งนางบุญ ก็กลับกลายเป็นว่าทำให้เขาดุจดั่งผู้แก่ชราที่สุดในชุมชน ผิวพรรณของเขาตอนนี้นั้นก็เริ่มกลับมาเป็นดั่งเดิมอีกครั้ง ทั้งสามตั้งแต่บัดนั้นจึงมาขอโทษขอโพยต่อนางบุญและนางกำปอง ที่พวกตนทั้งสามเคยคิดไม่ดี และทำสิ่งไม่ดีให้กับสองแม่ลูกได้เดือดร้อน ตั้งแต่บัดนั้น สามคนก็เริ่มทำแต่สิ่งที่ดีๆ เพื่อสะสมบุญทานให้แก่ตนเอง และทำให้พวกเขานั้นได้มีชีวิตขึ้นดีตามลำดับ และเลิกทำตัวระลาน และเบียดเบียนผู้อื่นอีกต่อไป ชุมชนนี้ก็ได้กลับมาอยู่ร่วมกันอย่างผาสุก ข้าวปลานาเกลือก็แบ่งปันกันกิน ท้องไร่ท้องนาก็ช่วยกันทำมาหากิน มีอะไรก็แบ่งปันให้แก่ผู้คนที่ลำบากกว่า จึงทำให้ทุกคนที่ชุมชนนี้ มีชีวิตและความเป็นอยู่ที่สุขสบายกันหมดแทบจะทุกหลังคาเรือน คนเรานั้นไม่จำเป็นต้องอยากได้อยากมีให้เท่าเทียมผู้อื่น แต่จงเร่งสร้างคุณงามความดี และเร่งสร้างฐานะตนให้มั่นคง มั่งมี นี่ต่างหาก ซึ่งจะทำให้ตัวเรานั้น ประสบความสำเร็จในสักวันจงได้ ไม่ช้าก็เร็วนั่นเอง จบแล้วนะคะ ขอขอบคุณทุกท่าน ที่รับชมรับฟัง ฝากกดไลค์ กดแชร์คอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงาน ได้มีแรงใจทำนิทานเรื่องเล่าดีๆต่อๆไปด้วยนะคะ ขอขอบคุณค่ะ